โอเคครับผมวันนี้น้องผมพาหนีตำรวจนะครับไอ้จกปูน ฉบับ สามเค กูว่าเกมแน่เลยวันเนี้ย เอ้า ล่าสุดรอดนะ คือล่าสุดรอด คืออะไรงง คือล่าสุดรอด ไปจกต่อเลยไปจกข้างหน้าต่อเลย ล่าสุดตำรวจไม่ไล่นะไอ้เชี่ย จกข้างหน้าต่อแม่งเลย เออ แม่งตำรวจแม่งเห็นไหมบอกแล้วมันชอบชนตำรวจอ่ะ เอาละพัน อ้าว อะไรครับเนี่ย
นั่นไงสวนทางมาว่าละ
เออรู้ได้ไงอ่ะ <laughs> ไอ้จ้า เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะเฮ้ย จบไปเชี่ย เดี๋ยวเฮ้ย ยังไม่โดนนี่ยังไม่โดนเฮ้ยแต่ สู้ไม่ได้หรอกมันมีปืน ใช่ แตกไปได้ยายานเส้นหนึ่ง เชี่ยเกมปะเนี่ย วนอยู่อย่างนี้แหละยังมันยิงไม่ได้หรอกถ้าเราไม่ชนโง่อะจริงๆ เฮ้ยจริงๆถ้าเราไม่ชนอ่ะเพราะมันยิงไม่ได้อยู่แล้ว ตำรวจสาม โรเจอร์ไปจกเลยโรเจอร์มาไล่กูสองคันน่ะไอ้เชี่ย มาไล่กูสองคันไปจกเลยสบายไอ้เชี่ย ไม่ขึ้นไม่ขึ้นรถมันต่ำ
แตกพี่
แตกสามแล้วแตกสามแล้วมันจะบัมได้เลยนะ ถ้าแตกหมดบัมได้นะเหลือสามเออเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งแล้ว
แตก
ถ้าแตกหมด อย่าไปเกยตื้นหลับไปน้ำดิ
ระเบิดมาแล้วพี่เอาเลย
เรียบร้อย
เดี๋ยวเบียด
มันบัมได้แล้วทีเนี้ย มาดิใช่ ลงน้ำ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 มันยิงตัวเลย ตรง mark อะตรง mark อะตรง mark อะใกล้ๆอะถอยหลังไปดิ เอาดิ
ตัวให้เลยนะพี่
ไปอะตรงน้ำตรงน้ำตรงน้ำเลย เอ็งว่ายน้ำนี่เลย เออไม่ต้องกลัวไอ้ย่าลงน้ำเลย
ลงน้ำพี่เตรียมชุดว่ายน้ำ
ลงลง ลงไป ขึ้นขึ้นไปเอา เออแป๊บนึง แล้วแม่งไล่กูไม่ได้ด้วยไอ้สัตว์ หาไม่เจอหรอกเชื่อ กูดูก่อนนะเชื่อ เออกูรู้ไอ้เชี่ย หลุดแล้วหลุดแล้ว เชี่ยยังไม่หลุดดีกว่า น้องน้องอยู่ไหนอะ อะไรวะ เชี่ยมันมันหาอยู่ปะวะเชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นก่อนเอ้ยกูมาฝั่งนี้ก่อนไอ้เชี่ยแม่งกูเจ็บถังออกไปดีกว่าไอ้สัตว์ นอนไปก่อนนอนไปก่อน มันมันต้องเตียว ไอ้เชี่ยตำรวจแม่งยังอันนั้นอยู่เลย ไม่คือวันนี้ก็ไวเหมือนกันนะใช่ คือตำรวจมันไม่มีตีนกบไงตีนเป็ดเหมือนเราไง รอดละ เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ ไอ้ชาน้องผมแม่งอันนี้ชาน้องผมแม่งเกม เอ๊ะตำรวจมันเห็นหรือยังตำรวจเห็นหรือยัง ได้ได้จมน้ำไปก่อน เราจะไม่เกม ไม่เคยเกมนะนี่ตำรวจอะ ทิ้งดิ ไม่รู้ มันไม่กูไม่ได้ใส่เสื้อไงตอนกูมา นี่อะไรกันวะตัวเนี้ย ตำรวจอยู่ไหนวะ สวัสดีครับตำรวจมีอะไรกันครับเนี่ย คุณตำรวจครับเนี่ยมีเรื่องอะไรครับตรงเนี้ย
เอาพอดีมีโจรหนีลงน้ำครับ
ทำไม อ๋อมีโจรหนีลงน้ำเหรอครับผม
ครับผมแล้วตำรวจก็ตายหนึ่งคนครับ
อ๋อตำรวจตายหนึ่งคน
ครับผมแล้วมาทำอะไรตรงนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อผมเห็นหมอผมก็เลยเนี่ยผมตมตรงเนี้ยผม ก็เลยเดินมาเนี่ยว่า
อืม
ว่าจะให้ไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
เออ
หาเจอไหมครับหมอ
ไม่ไม่เจอฮะเดี๋ยวลองประกาศดูก็ได้ฮะ อ่าอันนี้เป็นอ่าประชาชนหรือตำรวจหน่วยงานนะฮะ
ตำรวจครับผมตำรวจครับ
อ๋อ อันนี้ติดต่อเขาได้ไหมฮะ
เดี๋ยวผมช่วยหาไหมครับคุณตำรวจ ไม่บอกอะไรเลย โอเคครับผม เดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมว่าไอ้ สามเค มันไม่เคยเกมอยู่ละ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ